ขออนุญาตกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยครับ วันนี้ผมคุณโดมนี้ คนอยู่ในรายการ PBG TV นะครับ วันนี้ผมก็ได้มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ว่าไม่ได้ขอคอมเมนต์นะครับ น้องที่โรงเรียนเขาบอกว่าทำไมถึงเข้าเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์ได้ฮะว่าไงครับ กดตรงนี้นะครับ ที่จริงอันนี้คือมันเป็นประเทศไทยนะ คือประเทศไทยเป็นอันนี้นะครับผมคืออันนี้คือของประเทศไทยนะฮะแล้วแค่กดอันนี้นะครับ แล้วก็ไปกดอันนี้อีกทีกดเสร็จปุ๊บมันก็เรากดเย็ดเสร็จปุ๊บเรากดเข้ามันนะครับก็จะกลายเป็นของเซิร์ฟสิงคโปร์เลยทีเดียวนะครับผม ที่จริงของไทยยังไม่มีเกมนี้เลยเอามีเสียงด้วยนะฮะอันนี้ก็ทันสมัยกว่านะผมก็เข้าปุ๊บก็จะเปลี่ยนประเทศให้เลยนะผม แต่คุณต้องโหลดอันนี้มาด้วยนะครับ คือของไทยก็คือของไทยนะ ของสิงคโปร์ของสิงคโปร์ครับผมกินน้ำแป๊บนึงครับ อร่อย อุ้ยเหี้ยเกือบลวก เดี๋ยวผมขอถ่ายแป๊บเดียวนะครับ ถ่ายนานเดี๋ยวคลิปผมยาวอีกนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นรูปนั้นเนี่ยรอไปก่อน สวยกว่าของไทยอีกอ่ะ โคตรเจ๋ง เจ๋งเด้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 งมาอย่างเนาะอันนี้ก็คือเกมของผมนะครับ ฝั่ง <coughs> ก็คืองานพ่อนะผม อ่ะเด้งเข้ามาในเกมนะครับแป๊บนึงครับเนี่ยเข้ามาในเกมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พอปุ๊บ เดี๋ยวลองกันนะครับ ต่างกับของไทยนะ มันจะเป็นอย่างนี้ครับผมวิได้มีดลิงว่ะ ไอ้ยา นะเนี่ยผมต่างของไทยลิบลับเลยนะครับ ช้าหมดอดจดนะครับผมว่าขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ